ทุกคนทุกคน คือวัดแห่งนี้คือสวยมาก สมคำล่ำลือโบราณสถานมากๆเลย โบราณสถานสวยงามมากๆ จุดเด่น คือเศียรพระที่ล้อมรอบด้วยรากของต้นโพแนะนำให้ถ่ายรูปเดินชมรอบๆ
แนะ
ศึกษาประวัติศาสตร์ ระยะเวลาที่ใช้กับสถานที่นี้คือต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมง โบราณสถานที่สำคัญในอยุธยา ที่นักท่องเที่ยวห้ามพลาดเลยค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของวัดมหาธาตุเศียรองค์พระอยู่ท่ามกลางรากของต้นโพสวยงามมากๆ
ค่ะ คือ
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ของเราในวันนี้เริ่มขึ้นด้วยแรงบันดาลใจของพี่ชาย
ด้วย
อยากให้พวกเราทุกคนได้ไปชื่นชมวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนแรกตั้งไว้นะคะ
ยา
อยู่ที่ ยี่สิบ วัด และนี่คือวัดสุดท้ายคือเหนื่อยมากๆ เป็นวัดที่ หก ของวันเลย แต่ก็คุ้มค่ามากๆ ที่ได้มาชื่นชมในสถานที่แห่งนี้วัดมหาธาตุสวยสุดๆ
นี้
คือบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก หลากหลายประเทศมากที่เข้ามาชมในสถานที่แห่งนี้สิ่งที่น่าสนใจในวัดมหาธาตุก็คือเศียรพระในรากของต้นไม้
นี้
พระปางประธานขนาดใหญ่ พระปางขนาดกลาง ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช และเจดีย์แปดเหลี่ยม ถึงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ตอนนี้เราคงไม่ได้เห็นความสวยงามของวัดมหาธาตุอย่างที่คนสมัยก่อนเคยได้เห็น
อยาก
แต่จากสิ่งที่เหลืออยู่ก็ทำให้เห็นแล้วว่า คนไทยมีฝีมือมากแค่ไหน ถึงได้สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่มาอย่างสวยงามขนาดนี้
ออก
ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยไปวัดมหาธาตุเราต้องบอกเลยว่าควรไปให้ได้สักครั้งในชีวิตจริง
นี้ ได้
ๆ ค่ะ คือสวยมากยกมือให้เลยค่ะ ทุกคนที่มาเที่ยวสามารถเดินทางเข้าสู่อยุธยา ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้หลายเส้นทาง เมื่อเข้าสู่อุทยานแล้วจะสามารถหาวัดมหาธาตุได้ไม่ยาก วัดตั้งอยู่เชิงสะพานป่าถ่าน ทางทิศตะวันออกของวัดพระศรีสันเพชรและอยู่ใกล้วัดราชบูรณะ เป็นวัดที่สำคัญในสมัยอยุธยา และเป็นหนึ่งในมรดกโลก บอกเลยใครได้มาวัดมหาธาตุแล้ว คือมันใหญ่และสวยมาก เรานี่นับถือคนสมัยก่อนเลยห้ามพลาดกันนะทุกคน